สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กลับมาหันหมดแล้ว
คนเรากำลังหาเราอยู่
โลเจ็ดเนาะ
สิ่งที่เราหาคือบ่เห็นวะ อืม
เบิ่งได้มากล้วยชุกหันเอื้อยนะมันมัด
ลูกกันเลยกูมา
มันบ่แม่น
อะไรมือจะกินยังว่าอยู่
รู้สึกปิ้งข้างหน้า
ไปไปไป
ออกนะ
ถือกระต่าสดิบดี
หนูกับผมมี ได้กินข้าวจี้
ไปเบิ่งซี้นหมูทางพี้ดูเฮ้ย ลงไปเบิ่งซี้นหมูก่อน
ซื้อหมูสิไปซื้อ
ไม่ได้
กูสิว่าไว้เอาไว้อยู่เฮือนนะนะทีนี้ครับ
เบ้าอยู่เฮือนพุ่น
ผักขะแยงหั้นนะจนเฒ่าเลย
หนึ่งพักเด้อลูกเด้อหนึ่งพักบวบเด้อ
อืม นึ่งผักก็มีเฮ้ย
กูยังใส่
เห็ดบด อันนี้น่ากับปูแดงนะ
ผู้แดง
ไม่เลย
หกพัน
เหลือส่ำนี้
ห้าพันดักคือ
เหลือแค่เหลือไม่เดียวเนี่ย
เจ้า
เอา
แล้วเท่านี้แหละ
เหลือส่ำนี้ก็เอา
อยากได้ลายแต่ว่า
อยากได้ลายมันบ่มีเด้มันหมดแต่แต่เช้าๆมาแต่เช้าอันได้ลายอยู่
เออ
อืมได้ลายอยู่
แสดงว่ามาสวยโพด
อืม ยังอันนั้น โอ้ย แม่กูเอ้ย
<coughs>
หกพัน
เฮ้ย
อะไรลูกอ่ะ
ไปย่างออกมาถูกบ่
เนี่ยนะ
อิหยังอะ <chuckles>
อ๋อมันหน่อย
เอ้า ปิ้งอิหยังซะอันนี้นะ หนูบ่ เอาเป็นหยังเฮ้ย ปิ้งเท่าใดน่ะ
เล่โบ <laughs> ลูกเจ้าจะไปทางใดแล้ว
นี่แหละสิบสิบห้า
ถึงบ่ได้ถามสับ
สิบห้า น่ากระแตเดี๋ยวอยากตัวหนึ่งค่ะ
อ้าว กระแตบ่ บ่แม่นกระรอกติ
บ่กระแต
จะมันแตกต่างกันตรงไหนล่ะพ่อบ่จัก
เอาเบิ่งเฮ้ย
ว่าป้าลาวมันคงเดียว
กระแตก็คือกันกับกระรอก
เออกระหองอะมันสีแดง
อ้าวบ่ กระรอกน่ะสีแดงบ่
สีแดงตัวใหญ่กว่านี้
เราหลงโตมันซั้นนะ อืม กระแตพี่น้อง
ไปนะไปน้องพี่นะ คันทำมาแต่เช้าละของสิหลายอยู่มันเบิด
มันเบิดแล้ว
หมูก็เบิด
เออ มันเบิด
ปูก็เบิด
โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย บ่มีฮอดแนวกิน
เดี๋ยวจะปูแดงก็เดียว
สิ่งที่ต้องการก็เบิด อันนี้คือตลาดเมืองพะลานไชพี่น้อง
เอามาเมื่อนั้นมันเลยบ่มีหยังเพราะตลาดสดมันมียามมื้อเช้า
ถือกะต่าคือคือ แต่บ่ได้หยัง
ซื้อหมูสองโลแค่นั้นแหละ เออหมูอันนี้เนาะ บ่ได้ซื้อไปคุณยาย
เฮ้ย เฮ้ย หาซื้อ อั่น กระโตกช่วยข้าวนะเฮ้ย แนมเห็นอยู่
มี ห้างอยู่ที่จังหวัด
อยู่ทางใด
อืม
เออ ไปเอาหั้นล่ะ
แม่นบ่วะ
อยู่ทางพู้น
เนาะ
ไป
มาที่ห้างแล้ว มันอยู่โซนนั่นเลยเนาะ
ย่างออกไปทางหน้าพู้นแล้วย่างไป ตลาดเมือง พะลานไช เมืองพะลานไช แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง
นี่นี่
ไส
เอาแม่นบ่ เมื่อนั้นน่ะคือซื้อ นี่หมอเนี่ยนะ
ปลาเท่าไหร่
อีแม่สอนพาได้ไม้กวาด
มีปริมาณวะ ไก่ลาดบ่สิบพันนี่มาเด้อ
อืม โอ้ยได้แต่มะกล้วยนะ
มันจะมากล้วย
อืม
ซื้อไปให้ผู้ใหญ่แล้วละหมัก ใช่พี่น้อง
จะมีหน้าไปกับเสือหาง
เซซัมซอย
เพิ่นมาหาทางเจ้าของรถ
หึ
เพิ่นถามหาเจ้าของรถ
เพิ่นอยากเฮ็ดหยัง
จะได้ไม่เพิ่นอยากเอาปีบ่เฮือ
เพิ่นอยากเก็บ
เพิ่นอยากเก็บบ่เฮือแล้ว
อืม
ทักเลยยืนฟังเราอยู่ แล้วว่านั่นแหละเราบ่อยากให้เกินแบบจะพากันชื่อฟัง <laughs> ว่าเข้าใจให้เติบแล้วจะว่า
อืม โอเค นั่นน่ะปิ้งไก่นำเลาเนาะ เป็นตาแซ่บเดะ
อืม
ไหม ไม้ละสิบพันห้าพัน
อือ ปิ้งตัวนี้เป็นตาแซ่บอีหลี
สิบพันเลย
มันมันเป็นเอ่อ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอายับเข้า
หัว
เอายับเข้า
หัวผสมมัน
มันสิตกนะ
เอาไปอุ่นอีกให้มันแห้งนะก็เอาเสียใหม่ได้นะ
มาอุ่นที่เพื่อนก็ได้
อุ่นในเตาแล้วโลดนี่
เด้มาอุดรเด้ยังหอด
อันใหม่เท่าไหรเนี่ย
ห้าพันอันนี้
จะกินอันนี้มัน
ไก่บ้านเท่านั้นนี่นะ
เออไก่ลาดอันนี้ละไก่พันแต่ตัว
มันคือออก แม่นอยู่แต่ว่าสีมันคือออกขาวๆเนาะ
เนื้อมันเด้เขาเจ้าอันอันนี้มัน
ก็แม่นห่าน่ะอือ
เออไก่มัน
อุ๊ย เป็นตาแซ่บอีหลีท่านผู้ชม
ให้เขา
เอาไปเสี่ยวยัง
อือ
มันก็อุ่นเนาะเอามาอุ่นอยู่เรือนเนาะ
บ่ อุ่นในนี้โลด เป็นตาแซ่บอีหลีเดะพี่น้อง ส้มตำปิ้งไก่ ซื้อไปฝากเป็นประจำ
ห้า เศร้านะ เห็นปิ้งปิ้งหัวปลาใหญ่อะ
อยากติ
สิบห้าเอามันมันแซ่บแต่หัว
ปิ้ง ข้อยซื้อปิ้งปลาดุกสองตัว
ยังไม่เฮ้ยหมา หัวตัวมันอ่ะ
หัวยัง น่าจะไม่เดียว
เอาไม้เดียว
ไป
อ้าว ซื้อไปจักไม้แล้วซั้นน่ะ
ก็คือมาได้เลย
เด้อปิ้งหมูเด้อห้าพัน
ซองใหม่เดียวอะ
ได้ปิ้งหมูไข่ปิ้ง ปิ้งไก่ละได้สิบพัน ปิ้งหมูห้าพัน สิบพัน สิบพัน
ไม้เท่าใดไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งห้าพัน
อืม
อาหารเขาจ่ายไปแล้ว อาหารเขาไทยเลย
หาเว้าเล่นอีแม่ เว้า อื้อ โตละสองแสนพู้น กะด้อกะเดี้ยแท้
เอาตัวอะไรนี่นะ
เออตัวละเศร้า
ฮ้าน ตัวละซาวพัน เอาตัวใหญ่ใหญ่น่ะอีแม่
แล้วตัวนี้ตัวนี้
เออ นำเจ้าหั้นแหละ จับออกมา ยัดอิหยังเข้าไปในนั้น ขี้มันบ่ในท้องน่ะ
บ่หัวสิไข่
อาจจะใครแต่มันตึมันตื่น
นี่ตัวนี้
อือฮึ อือ
เอาไปย่างเอาไม่เดียวบ่
มันหอมมันแซ่บ
ทำไมเดียวแหละ
สอง
สองไม้บ่
เอาเอาตัวนี้ตัวนี้
แล้วอิหยังซั้นอันนั้นน่ะ อุ๊ยเขาแผ่
ก็คือกัน
เขาแผ่ท้องก็มีนะอีแม่
เออคือกันเบิดน่ะนะ
โอเค
อ้าว มันหนูหรือกระแต
จอเออ
เออเบิ่งไหมเบิ่ง
อุ้ย แม่ค้า
เออ
ค่ะมีแต่หนูหวาย
ต้องถาม วิตาโน
ฟาดไปว่าปิ้งกระแต
ดู บ่บ่ตัวไม่ค่ะบ่ตัว มีแต่หนูหวายมา
เพราะว่ามันคนละราคาแล้วบ่ตัว
บ่ตัว
เอออันชุบ
เอาแบบแพรหรือแบบ
อันอันนี้หมูหวายบ่
แบบได้กระแซ
อื
นี่
โดย
อันนี้เด้
ม
คือกัน
จะแม่นนางเลิศคัก
หวายเบิด
หวายหมด
แบบใดก็แซ่บว่าซั้น
ไม่ค่ะบ่
จื่อไว้เด้อ บาดนี้มาเทื่อหน้านะร้านนี้มีปิ้งหนู
สรุปแล้วเป็นหวายบ่มีหนู
คันหางไงแล้วแม่หนูหวาย
โอ
ละค้รเขาเจ้าปิ้งแต่มื้อวานนี้บัดนี้
อืม
หือ
เขาเจ้าเผาอะไรกับปิ้งเอา
แซ่บ
เอาจากไม้สองไม้บ่
มันคือกระหอกสีมันอ่อน
สองบ่
สองอีแม่
อ่ะเอา น้องงัวมี
ฮะ โอ๊ย เว้าอีหลีติ เอ้า อันนี้สิเป็นบรรยากาศตลาดเมืองพะลานไชพี่น้องเอ้ย มาซื้อกับข้าวกัน
พวกเราปิ้งเป็ดนอกงัวเรา
หึ
เนี่ยปิ้งเป็ด ใหม่ๆ
ไม่จะหาโทษ
ปิ้งเป็ด
เด็กมีก้นมีปีกมีก้นมีดี
ตัวอย่าง
พอแล้ว ซื้อพอแล้ว
ย่านไปพอเขาตอนเขาออกมากับ
พอก็ขึ้นรถ อยากได้ไม้กวาดเมืองพะลาน โอ๊ย งึดเหลือหลาย
กูโทรมาว่าดิพะนะมึงไปตลาดตลาดแล้วซื้อกูได้เด้อคุณน่ะ
อืม